สวัสดีครับผมผมเช่นเคยครับผมกับรายการตลาดนัด
ตลาดนัด
วันนี้ผมมาเนี่ยมากับทีมงานด้วยครับ
นี่ครับ
อันนี้
งานลิเบโร
อันนี้ทำไมต้องหันหลัง
ครับลิเบโร
อ๋อพี่โบโล
ต่อไปเช็ดเช็ดเช็ด
อ๋อ
ใครครับเนี่ย
ผม
นัด
นะผมณัฐพงศ์คนเลยไทยครับผม
นี่ใครครับ
โชคชัยพุทธมณฑลครับ
ทำไมพุทธมณฑลครับผม
ทำไมพุทธมณฑลเลย
ไปเรียนอยู่ที่นั่น
อ๋อ ผมโจ้ลายพังครับผม
เอาวันนี้มาทำอะไรกันครับ
กินตลาดนัด
เดี๋ยว เที่ยววันนี้วันนี้นี่พามากินก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ร้านนี้เด็ดมากครับผมอยู่ซอยพหลโยธิน
ตลอดกิน
อ๋อ
ห้าสิบสองครับผม
เด็กของร้านนี้คือ ผักครับ หยิบได้ตามใจชอบ
ทุกอย่าง
มักหลายกินหลายพี่น้อง
เนื้อทุกอย่าง
มักหน่อยก็ไม่ต้องใส่
มักหน่อยบ่ต้องใส่มักหลายก็ใส่ใส่หลาย
มีนี่ครับ มะละกอด้วย มะละไม่มีกอ
มะละกออะไรมะละ
มะละกอ
มะละกอ
มันมันละขี้กา
มะละขี้นกครับ โอ้
หยิบเลยค่ะตามใจชอบค่ะ
เล็กทุกอย่างโอ้น่าสงสาร ผมใหญ่ทุกอย่างนะเจ๊
อันนี้เล็กทุกอย่างไม่ใหญ่ทุกอย่าง
ครับ
เอา
เส้นเล็ก
เอาเล็กก็ได้เล็กเล็กเล็กแต่บ่บ่ทุกอย่างนะบ่เอาตับแน่
โอ้นี่ครับน่าอร่อยมาก มาโอ้โห ว้าว เป็นรูปพิเศษนะครับลองดู
ร้านนี้เขามีเมนูลับด้วยให้โจ้อธิบายก่อนเมนูลับ
เออ
ของร้านนี้
เมนูลับก็คือมีด
ฮะ
มีดไม่คม
แต่แต่มันไม่ใช่ลับเป็นงาน
เมนูลับคือ
มันมันเป็นแบบแบบ
แมนครับ
ผมได้ก่อนนะผมขออนุญาตปรุงก่อน
พอเป็นพอพอพิเศษ
วิธีการปรุงนะครับง่ายๆนะครับใส่พริกลงไป ช้อนหนึ่ง
ครับ
ใส่นี่หนึ่งช้อนนะครับเราจะลองดูก่อน
อะไรครับ
น้ำตาลสองช้อน หนึ่ง สองผมเป็นคนอ่อนหวานครับ อันนี้อุ้ย มีถั่วดินด้วย
ตัวลิสง
เอาเลยถั่ว
ครับ
โอ้ยน่าอร่อยมากเลย
แต่บ้านนอกมันตัวดินตัวดิน
นี่ครับ ระวังล้มนะครับ
ทำไมครับ
ทำไมครับ
อ่ะ
นี่นี่
มีผักอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็มีมีอะไรนะกระหล่ำเดือน
ไอ้นี่
กะหล่ำปี
โอ้
บะหมี
นี่ก็ปีบะหมี่
่น้ำตกไม่ลูก
บะหมี่น้ำตกของใคร
โอ้นี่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  นี่นี่วางวางวาง มาแล้วนี่นี่นี่ของผมไม่ชิ้นครับผมบะหมี่น้ำตก จะบอกว่าทุกอย่างไม่ได้ไม่ชิ้นไม่ชิ้นผมไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้น
อืม
เนี่ย
นัดนัดก็ไม่ชอบกินเนื้อด้วยเนี่ย
เอ้ยกินครับเนื้อ ถ้าใครไม่ชอบกินลูกชิ้น บอกได้นะ ผมก็ไม่กิน <laughs> นี่ท่านผู้ชมดูเนื้อแน่นๆเน้นๆนะ
อืม
โอ้
โอ้ผักผักเต็มจริงๆ
นะ
ผักเต็มสวนเลย
โอ้ ปรุงปรุง
อย่าลืมนะฮะถ้ากินต้องมีกะปิแล้วก็พริก
อืม
พริกอ่าพริกขั่ว
ลองชิมดูดิโจ
มันจึงเข้ากันเลยแซ่บ
บอชิมจิ้มมึงครับจิ้มมันแรกครับ
นะ
จิ้มเลยนี่จิ้มชิมมึงมันเผ็ดบ่พริก
อ๋อ
มันเป็นไงลองชิมมึงนะ
ไม่กล้าครับเพราะว่าพริกแพงจริง ลองดูครับสามารถกินสดๆได้เลยนะครับหนึ่งสองครับ
แสดงว่าเค็ม พริกที่นี่เค็ม
มันใส่กะปิเยอะอืมอร่อยจริง เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เดี๋ยวผมกินให้ดู
อ่า
มันต้องการตรงไหนก่อนกินยังไงบ่
ใช่ครับ ตาม
เพื่ออย่างเพื่อเพื่ออย่างมึงหันเพื่อเพื่ออย่าง
อืม
เป็นได้ครับอาจารย์
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันนะ
เข้ากันจริงๆ อุ้ยพริก พวกเผ็ดดีเลยตัวนี้
เล็กไม่ตัดค่ะ
นี่เล็กไม่ตับด้วย
ของพี่เอาเป็นอะไร
มาแล้ว
เออ ไม่เอา ไม่ไม่เล็ก ไม่งอก ไม่
ไม่เล็กไม่งอกไม่เส้น
ไม่เล็ก
ไม่ผัก ไม่ชิ้นไม่ตับไม่เอาไม่เอา
ไม่กิน
ครับ
พี่เขาก็รอฟังอยู่
อ่าอาจารย์ว่าว่ะ
กินแล้ว
อืม
นี่นี่นี่ ดูทีเด็ดร้านนี้เนี่ยนี่ถ้าเป็นสูตรผมเวลากินกินนี่เคล็ดลับของร้านนี้เนี่ยผมจะทำอย่างนี้ก่อนอันนี้ก็จะตักน้ำไว้หน่อยนึงให้มันจืดๆปึ๊บนี่แล้วก็วางไว้
อ่า อ่าต้องกินยังไง
นี่นะครับ
ครับ
นี่สูตรผมเลยนะ
อ่า
นี่ทีเด็ดของร้านนี้เลย
อ่า
นี่ อ๋อหักครึ่งเสร็จปั๊บนี่ผมก็จะอ๋ออย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เสร็จปั๊บผมก็จะไปจุ่มในนี้เลยจุ่มแล้วก็เอามาหมก เอาเนื้อมาหมกหน่อยนึง นี่นี่คือการกินของผมจริงๆเลยร้านนี้ ครับ
มาแล้วมาเลย กินได้เด้อ แต่ถ้าเป็นผมผมจะนี่ครับกะปิมาปุ๊บนี่เลยผมจะไม่ใส่น้ำปลาเวลาปรุงร้านเนี้ย
นี่ สูตรละลายน้ำ
แล้วก็ละลายน้ำ
โอ้กินอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับอย่างนี้เลย พอละลายปุ๊บเราก็ใส่ทีเดียวปุ๊บ ปรุงเลยนะครับ มันมันจะคล่องกว่าครับจริงๆพี่
พอหลังจากนี้เราจะไม่ต้องปรุง
นี่นะครับ
ใครได้สูตรใครครับได้ได้ได้
ได้ไหม
อืม
เน้นๆ
อืม
นี่ครับคำใหญ่ๆแล้วก็พริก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  นี่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแย่งกันเลยนะ ผมผมอย่างนี้เลยปึ๊บ แล้วก็ใส่นี่ก่อนครับ อ้าวฮ้อน แป๊บนึงแป๊บนึง
ยัง
ทำไมมีการกระตุกด้วยครับคุณโจ
ฮะ
เป็นยังไง
ว่าจะกินร้อนๆเย็นก่อน
อร่อยครับ อืม แจ๋ว อยู่พหลโยธินห้าสอง
อยากกินอยากกินฮ้อนๆครับบ่
เป็นยังครับ
ไปกินตากแดดครับ
โอ้มันโพด
กินร้อนๆนะ นี่ ต้มทำเล่าเลยชื่อร้านอะไรนะ
ร้าน
เนี่ยฮะ สี่สาว
อื
อุ้ยสี่สาว
ม
อุ้ยนะ
เดี๋ยวนะอันนี้หนึ่งสาว
สองทางเลยครับ
นั่น
อ๋อลูกสาวสี่คนโอ้นู่นนะฮะสี่สาวนะเป็นพี่นางสามคนกับแม่อีกคนหนึ่งเหรอ อ๋อลูกสาวสี่คน
เข้าเข้าทางกับท่านอาจารย์ผมด้วยนะครับ
พวกเราพอดีเลย
อาจารย์โชคพุทธมณฑลสาย
สาม
อ๋อ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดท่าใดครับก็ได้สี่คนก็ได้แต่ผู้หญิงแท้ สายหนึ่งเดี๋ยวสายคนนะสายหนึ่งจังไหนก่อนก็ได้แต่ผู้หญิง
เออ
เจ้าของร้าน
อืมได้แต่ได้แต่ลูกสาวนะได้แต่ค่าดอกเลยนี่ร้านโอ้ครับครับครับ โอ้ ได้อยู่หรอครับได้ได้เอา สี่สาว
ร้านร้านนี้นะครับผมจะบอกเลยผมตามมาประมาณสี่ทีครับ
อ่าย้าย
เขาค่ายค่าย้ายมาสี่ทีแล้วตั้งแต่ในอาโจ๊ะที่เรากิน
ลืม ลืม สูตรเด็ดอาจารย์
อืม
กันเมื่อก่อน
มาใส่ซอสนี่ด้วย
เดี๋ยวเอาไว้ปิดรายการเอาไปถามพี่ครับ
อร่อย นี่ใส่ซอสนี่อร่อย
ซอสพริก
ใช่
เผ็ดน้อยโอ้ต้องใส่ด้วย
สูตรนครพนม ต้องใส่ซอสพริกด้วยนะฮะ
มันจะหอมมัน
มันจะทำให้เป็นยังไงครับ
มันจะทำให้ความกลมครับ
กลมกล่อม
กลมกล่อม
ครับผม <laughs> อุ้ยมันต้องอย่างซี่มันต้องซี่มันต้องสามัคคีกันไว้
กินแล้วมันต้องอำลำ
สามัคคีคือพลัง
อร่อยนะอร่อยนะเอาจริงๆไม่งั้นไม่ค่อยจะมาไว
อืม อืมอืมอืม
โอ้ข้าวตัวใส่หยังเจ้าก็ใส่เบิด
ไม่ใช่จริงๆเออ
จริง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 ไง
โจ้นะ
อ่ะท่านผู้ชมครับ รสชาติผมการันตีได้ว่าความอร่อย ความกลมกล่อมของ เนื้อนุ่มนะครับแล้วก็ น้ำซุปรสชาติเจ้มจน
เข้มข้น
เข้มข้นครับผม
เข้มข้นแล้วก็อร่อยเข้ากันแล้วก็มีพริกมีอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนกับเหมือนกับสูตรเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเฝอของทาง
ลาว
ทางทางลาว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
มันจะมีพริกใช่ครับผมเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเฝอแต่นี่จะมาผสมผสานกันแล้วก็ มันจะมี มีอันนี้ด้วยนะฮะ
มาละ
ชิมก่อนมีมะระมีมีมะระมาด้วย
ผมตัดผม
นะต้องกินสดๆอืม
ตัดเนี่ย
อืม ครับก็ต้องกินสด
เพราะปกติปกติมะมะระเขาเขาจะกินกับก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ
อืม
แต่นี่กิน
อันนี้กินอ่ะใช่ใช่
เข้ากัน
อืม ครับครับ โอ้ น้ำจิ้มสุดท้าย
นะ
เอาอืมอย่าอย่า
โอ้ดูปกป้อง โอ้
อืม
สดน้ำก็ได้
อื้อหือ
อะไร อะไร
อ่า
ใส่กัญชามันหมด นี่ครับเดี๋ยว
แซ่บอร่อยหมดจนหยดสุดท้าย อร่อย จดจืนจดจืนจดจืน
โอ้โห
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเจ้าของร้านสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์สี่สาว
ครับผม
ที่มาของสี่สาวคือมีลูกสาวอยู่สี่คน
แม่
แม่นครับ
ครับได้ค่าดองอย่างเดียวโอ้แสบหลายแสบจนซดน้ำจนอันอะไร
บ่แม่นมาครั้งแรกที่กินเนี่ย
อ่า หลายครั้งแล้ว
ผมติดตามพี่เขาแบบตั้งแต่เปิดร้านแรกๆเลยบอกจำได้ไม่ได้
เปิดจังมองแล้วครับ
มันอยู่นี่แหละแต่ว่ามันใหญ่หลายหม่อง
ง่ายสามสี่โมงแล้วบอกช่วงนึงก็ตามไปกิน
ครับ แม่นครับ ครับผม
รำคาญมันบอกครับ
ก็ รำคาญบ่
เอาดีๆเอาดีๆ
บ่รำคาญดอกรำคาญในลูกค้า
เอาฝากไปนะครับแซ่บอีหลีครับมาอุดหนุนกันเด้อ
ครับผม
อ่าสร้อยเท่าไหร่ครับไอ้
อ่าสิบสองแยกสามสิบแปดครับ
ช่องเลยผมมีเคล็ดลับมาแนะนำครับไอ้ไปเอาเปลี่ยนป้ายไม้เลยครับแชมป์สี่สาวเราเขียนไว้ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ด
ครับผม เรียนครับ ห่วย
แล้วก็ช่องไหนมีแล้วก็ ติดท้ายว่า
ไม่เคยออก
ที่ยังไม่เคยออกสักช่อง ไม่เคยออกเลยอ่ะทำรายการตลาดนัดปิดเลย
สำหรับรายการตลาดนัดวันนี้ก็อย่าลืมช่องเราลายไทย
อ่า
เอนเตอร์เทนเมนต์ Channel มีรายการดีๆให้ดู
ครับผม อย่าลืมตามมากินร้านนี้
อย่าลืมตามมากินร้านนี้นะครับซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยก
อร่อยอร่อย
แยกสามแปด
แยกสามสิบแปด
อ่า
อย่าลืมนะครับกดติดตามกด
ครับผม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งบอกได้เลยก๋วยเตี๋ยวตีสาวบอกได้เลยเมนูนี้
แจ๋วจริงจริง
แก้ว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำผึ้ง